สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ เฮียพาฮาสำหรับผมก็พิธีกรเฮียหนุ่มส่วนนี้น้องใหม่ของทางรายการนะครับ
สวัสดีครับ บอยครับ
น้องบอยนะครับ อันนี้ไม่ใช่บอยพีทแมคเกอร์นะครับ ไม่ใช่บอยจักรวาลนะครับ อันนี้บอยบ้าบอ วันนี้เราก็จะมา พาทุกท่านมาทัวร์ตลาดร้อยปีบ้านใหม่ นะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะมานะครับ ถ้าเกิดอยู่เส้นอยู่ในในเขตกทมกรุงเทพนะครับ มาในเส้นมินบุรีสุวินทวงศ์เราวิ่งมาตรงมาเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ดูป้ายที่ฉะเชิงเทรานะครับ ส่วนท่านที่อยู่ปัตตานียะลาเบตงนะครับ ขึ้นรถไฟนะครับ มาลงที่หัวลำโพง
ครับ ครับ
แล้วก็เหมาแท็กซี่ไป ไป หมอชิดแล้วขึ้นรถจากหมอชิดนะครับ
ครับ
กรุงเทพฉะเชิงเทราแล้วก็มาลงที่ฉะเชิงเทรา
ครับ ลงครับ
ส่วน ไม่หลงจะหลงได้ยังไงล่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็อีกเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดอยู่เชียงใหม่เชียงราย แถวลำพูนลำปางก็ขึ้นรถไฟมาลงที่หัวลำโพง
ครับ
เหมาแท็กซี่จากหัวลำโพงไปที่หมอชิดต่อจากหมอชิดมาแปดริ้วหรือฉะเชิงเทราก็ถึงแล้วครับ
ครับ ครับ
ตลาดนัดบ้านไอตลาดร้อยปีบ้านใหม่ อยู่ในเขตอำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวเราจะพาดูพาไปทัวร์ใน
ครับผม
ตลาดกันนะว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
เจ้า โอเคครับบรรยากาศในนี่นะจะแบบ
ไป
ยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ
<laughs>
เยอะแยะเลยครับตอนนี้ที่ผม กำลังมองหาอยู่มีทั้งของกินของเล่นของใช้
สีไม่ใส่สารกันบูดนะคะรัวติดลำดวนสุชาวังขนมสิงคโปร์แวะกันค่ะ ไปชิมก่อนได้นะคะ
อันนี้มะม่วงนะครับ
จบ
อันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์อะไร
มันเดือนเก้า
อ๋อบานเย็นเก้า
มันเดือนเก้า
มันเดือนเก้าตกลงเป็นมันหรือมะม่วง มันเป็นชื่อมะม่วงนะครับแต่ชื่อว่ามันเดือนเก้า
ถ้าพี่คิดมันก็มันถ้าคิดม่วงก็ม่วง
เดี๋ยวจะลองชิมนะ
โอ้ยพี่อย่าไป
ยัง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 ไม่เปรี้ยวยังไม่เปรี้ยว
ยังไม่ได้กิน
ลองดูบอยมึงลองดู
ไหน
ขอ
กินทุกอย่างก็
ลองเลยนะ
อ่าผมขอตักตักขึ้นมาชิมก่อนนะ
เหมือนกัน เชิญหนูอยากให้พี่ลองชิมถ้าพี่ไม่
พี่พี่พี่กินรสอะไรอ่ะพี่บอกก่อน
เออ
อันนี้ไม่มีรสนะคะหนูใส่มะม่วงน้ำปลาหวาน
เป็นไงล่ะอันนี้ไม่มีรสแม่ค้าค่อนข้างที่จะ
อืม
<coughs> กันเองมากนะครับ
ครับ
ผมไม่แคร์ว่ะเดี๋ยวก็ว่าโดนช้อนแกงก็ได้พวกโอเคขอบคุณมากครับ อันนี้ชื่อร้านอะไรฮะ
เยี่ยมมากครับ
ปลานีมะม่วงน้ำปลา
ครับอร่อยครับอร่อย
ปราณีมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ
ครับผม
เปรี้ยวยันแม่ค้านะครับ
<laughs>
ช้อนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ลำไทยลำไทย
เออ
สวยงามมากๆผมชอบมากอย่างลำไทยจะเป็นกิจกรรมในตลาดร้อยปีบ้านใหม่นะครับ
ครับ
รำเอออันนี้ก็จะเป็นแบบ เขาจะสอนสอนให้ฟรีนะเราจะเข้าไปร่วมสนุกกับเขาก็ได้นะครับ
อ่า ครับ
เนี่ยรำแบบรำแบบไทยประยุกต์เลย โอเคนะครับโอ้ตลาดร้อยปีบ้านใหม่เยี่ยมจริงๆครับบรรยากาศก็ดีนะครับลำเลือดลำเขาแล้วไม่ไม่ต้องเสียอะไรนะเรามาดูแล้วก็ลำเขาได้เลย ตลาดร้อยปีบ้านใหม่
อ่ะ
อยากจะลำแล้ว กูไม่ไหวแล้วกูเข้าก่อนละ อย่ารีบมาดิ
ไปเลยเฮียไป
เขาจะมีเอ่อเข้ามาลำได้เลยนะครับอันนี้เขาจะ กิจกรรมสนุกสนานนะครับของตลาดนัดร้อยปีบ้านใหม่
ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเจ๊
ถามว่าผมลำเป็นหรือผมลำไม่เป็นผมทำตามเขา เขาเรียกรำวงมาตรฐาน อ่า แล้วหนูหนูทำอะไรคืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวห่อใบบัวค่ะ
ข้าวห่อใบบัวชุดละเท่าไหร่ครับ
ห่อละห้าสิบจ้า
ห่อละห้าสิบ
มีหลายหน้าเลยค่ะพี่
เอาเอาเอามีหลายหน้า เอาหน้าหน้าฝน ไม่มีนะฮะหน้าฝนไม่มี แต่อย่างนี้ชุดละเท่าไหร่อ่ะ
นี่วิธีการทำ
ห่อละห้าสิบทุกหน้าเลยค่ะพี่
ห่อละห้าสิบทุกหน้าเลยนะครับ
อือหือ
เลือกหน้าได้เลย
พันห้าน้องว่าไง กูว่ากูโดนส้นตีนแน่นอน เอาเอาเอาคนละชุดคนละชุด
อ่า
อันนี้ก็เป็นแบบแบบข้าวห่อใบบัวนะครับอันนี้อันนี้ใบบัวทำเองหรือว่ายังไงหนู
อันนี้เรารับมาค่ะจากบึงเลย
อ๋อจากเบิงเลย
ใบบัวก็จะผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะ
อ่าเราเราเราเอาไอ้ฟอร์มาลีนหรืออะไรไอ้ฆ่าเชื้อน่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมพูดเล่นนะหยอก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 
เป็นเงี้ยนะครับ
อันนี้ตลาดร้อยปีบ้านใหม่นะครับเอ่อใครที่สนใจอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวได้เลยนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับจะเจอกันทุกวันเลยครับตลาดร้อยปีบ้านใหม่เดินชมของอันนี้มาจากไหนกันครับ
น่ากินครับน่ากินนะ ใช่
ไม่พี่มาจากไหนกันครับ <laughs> ก็โคตรสติที่ไหวแล้ว เอามาจากลาดกระบังเลยครับเออ มึงเห็นแม่ค้าสองคนเมื่อกี้ไหม
เห็น
โห
ไม่พี่
กูอยากเป็นไข้ที่ชนเลย
ทำไม
เป็นไข้ที่ชนเป็นคนที่ใช่ เจ๊ครับเดี๋ยวผมจะทำรายการนะครับจะมีพิธีกรพิธีกรอีกคนหนึ่งมาแล้วก็พอมาถึงร้านน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เขาชิมลูกชุบ แล้วน้าเอาลูกชุบที่ผม เอ่อเอ่อใส่ใส่เนี่ยไว้เอาไว้ให้เขาชิมหน่อย ผมจะรับน้องเขาอะ เป็นผู้ชายไม่ต้องกลัวเป็น
เฉยๆค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรที่
เป็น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 น้องผมเอง เดี๋ยวเราจะมีการรับน้องพิธีกรใหม่นะครับมือใหม่ บอยมึงโดนกูแน่ <laughs> ไม่น่าจะไม่อยากคิดเลยครับว่าจะมันจะทำหน้าแบบไหน เขารักบอยนะถึงทำอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็คือวาซาบินะครับโอ้โห ตลาดร้อยปีบ้านใหม่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไอ้โอ้โห เป็นขนมที่ผมชอบกินมาก
อะไร
ลูกชุบนะครับเป็นหลายอย่างอันนี้กล่องเท่าไหร่ครับคุณพี่
สามห้าสามกล่องร้อย
สามห้าเอาเอามาเอามาลองเอามากล่องหนึ่งก่อนเอามาลองก่อนอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอชิมก่อนพี่ขอชิมก่อนพี่ขอชิมก่อน อย่างนี้อย่างนี้บอกไปงี้เออ เดี๋ยวพี่ขอชิมก่อนขอชิมก่อนคือลูกชุบมันเป็นอะไรที่ผมชอบมาก ลูกชุบแตงโมนะฮะอันนี้ผมชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวให้น้องบอยเขาชิมดีกว่า
อ๋อไม่เป็นไรพี่
ทำไม ทำไมวะ
เอาพี่ชิมได้เลย
ก็ชิมอยู่เนี่ย
เออชิมให้ดู
อร่อยนะครับ
อร่อยไหม
อร่อย ลองชิมชิมดู อร่อยจริงครับ อร่อยไหมหันหน้าไป
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยว <laughs> มันมันมีอะไรสักอย่าง
ขอบคุณเจ๊ปาที่ร่วมเฮฮาปาร์ตี้รับน้องกับพวกผม
อะไรนะ
เจ๊ยังขำอ่ะเดี๋ยวนี้ อันนี้อ่ะลองดูลองดูอันนี้ลองดูลองดูอามของจริงอันนั้น เจ๊พานะครับอยู่ในตลาดร้อยปีบ้านใหม่นะครับ ลูกชุบครับอร่อยมากเลยครับ
อร่อยจริงๆครับ
อร่อยจริงๆนะครับ
ใช่
ตัวนี้จะมีขนมหลากหลายนะครับแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมีเพลงประจำแม่น้ำด้วยนะ
เพลงอะไรเฮีย
อ้าวไม่เคยฟังเลยไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าเป็นมะเร็งนอนตัวเก่งแข็งเธอสดีโบ ทุย
เฮีย
โอ้โหไอเวนไม่เกรงใจกูมั่งเลยจิบหาย ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็พาเที่ยวพาทัวร์พาชิมพาช็อปนะครับ
ใช่ ครับ
ตลาดร้อยปีบ้านใหม่นะครับ
ครับ
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเลยนะครับวันนี้ก็มี หลายหลักมากมายนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
ถูกต้องนะครับให้กับรายการ
เฮีย
เฮียพาห้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลง